สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฤดูฝนกันใช่ไหมคะ วันนี้ครูศิลป์จะพาเด็กๆมาสำรวจ ประโยชน์ที่เกิดจากฝนกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอฝนตกลงมา ดอกไม้ของเราก็สดชื่น เบ่งบานแจ่มใส เด็กๆลองสังเกตสีของดอกไม้ดูสิคะ ดอกนี้เขาเรียกดอกคุณนายตื่นสายนะคะ มีสีชมพู สีส้มออกเหลืองๆสีเหลือง แล้วก็สีขาว เห็นไหมคะ ฤดูฝนทำให้ พืชพันธุ์ดอกไม้เบ่งบานสวยงาม ประโยชน์ของฝนนั้นมีมากมาย ดูต้นไม้สิคะ ต้นไม้ เห็นไหมคะ พอได้รับน้ำฝน ต้นไม้ก็สูงใหญ่ ดูใบไม้ สังเกตสีของใบไม้สิคะ สังเกตสีของใบไม้ มีสีเขียวใช่ไหมลูก สีเขียว มองดูแล้วสบายตามากเลย แต่ยังมีสัตว์เล็กๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราจะพบเจอในช่วงฤดูฝนนี้ นั่นก็คืออะไรนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆจ๊ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าเห็นตัวเล็กๆที่กำลังไต่ เดินเรียงกันเป็นแถวนี้ เรียกว่าตัวอะไรนะ ค่ะ พี่มดนั่นเอง เด็กๆสังเกตพี่มดนะคะ จะเดินเรียงกันเป็นแถวเลย พี่มดนี้นะคะ ในช่วงฤดูฝน เอ๊ะสงสัยจะเปียกฝนแน่นอนเลย ก็เลยรีบขนอาหารกลับรัง พี่มดคงกลัวเปียกฝนแน่ๆเลย
เด็กๆเราสังเกตพี่มดด้วยตาไม่เอานิ้วไปแหย่เดี๋ยวพี่มดกัดค่ะ
เด็กๆจ๋า เด็กๆลองไปสำรวจธรรมชาติที่บ้านของเด็กๆดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วอย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือว่าคลิปกิจกรรม มาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ